มาต่อกันเลยนะครับ มานะครับ เซิร์ฟนี้เล่นไม่ได้ครับ ตอนนั้นก็ไม่มีเซิร์ฟไหนเล่นได้ครับ มาครับ กลับมาเซิร์ฟเดิมของเราครับ K I L L D O N E นะครับศูนย์สองครับ ใครที่เล่นอยู่นะครับ อย่าเพิ่งกดออกนะครับ อย่าเพิ่งกดออกนะครับ ย้ำนะครับ อย่าเพิ่งกดออกนะครับ มาเล่นกับผมก่อนนะครับ โอ้วัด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 จะอิงเผ็ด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  อ่าเรามาเรามาเล่นกันไว้นะครับ โอ้ โอ้โอ้โอ้ย เอออะไรเนี่ย ผมอยากเป็นคนนะครับ อ่านี่ครับ นะครับ ผมจะเป็นใครครับ ปึ๊บ ผมรู้นะครับว่าเกมนี้เราต้องทำอะไร โอ้บั๊กนะครับ บั๊กนะครับอย่าสมนะครับ บั๊กนะครับ นี่คือการบั๊กสุดยอดนะครับ ผมไม่อยากอยู่คนเดียวนะครับ มันไม่จับไปกลุ่มเนาะ มันจับไปกลุ่มนี้ผมจับไปกลุ่มนู้น เอาครับ เอาอยู่ดีผมได้ซอมบี้ เอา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  What's up? What the fuck say? Ding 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 ding. What the fuck say? Fuck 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 fuck. โอ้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 เลือดเลือด อืม มีการเลือดเลือดเพิ่มให้ตัวเองได้ด้วยครับ Let's move the Perry. Goodness, is that yes, move the Perry. Where we to the come on, come on, come on. แคมอนตายแล้ว อันนี้ผมเล่นออนไลน์ครับ
เป็นเด็กผู้หญิงมาตลอดก็ได้ แต่อธิบายให้ฟังเมื่อสี่ปีก่อนตอนที่อยู่อินเดียเราเคยสนุก